ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาทำการจัดส่งสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะ เอ็กซ์ ทู ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับสตรีที่มีปัญหาภายในทั้งหมดเลยนะคะช่วยบำบัดบรรเทาปัญหาพวก ตกขาวตกเขียวตกเหลืองอาการอักเสบคันหรือว่าน้องมีกลิ่น กลิ่นตุตุกลิ่นปลาเค็มสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันไม่ได้เกิด ทันทีทันใดหลังจากที่เราอ่ะติดเชื้อนะคะเราไปเจอเชื้อโรคหรืออะไรพวกนี้นะคะมันยังไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่าที่เราอ่ะเสียเวลาและเราต้องมาเสียเงินเสียทองเยอะๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอ่ะปล่อยให้โรคพวกเนี้ย มันสะสมอยู่ในร่างกายของเราเป็นเวลานาน ค่าสินค้าไม่ได้แพงค่ะแต่ค่าเรื้อรัง ค่าทิ้งปัญหาไว้กับตัวเราเนี่ย มันคือของที่ทำให้เราอะเสียทั้งเวลาแล้วก็โอกาสสูญเสียความมั่นใจสูญเสียความรู้สึกดีๆต่อตัวเองเชื่อไหมบางคนนะคะ ไม่กล้ามีแฟนไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องแบบนั้น กับชีวิตคู่อ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันจะต้องเกิดขึ้นถูกไหมไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาทะลึ่งตึงตังกันหรอกจูนเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เอ่อเรียกว่ารับฟังปัญหาสุขภาพเรื่องพวกนี้ค่ะกับลูกค้ามาเยอะมากแก้ไขปัญหาลูกค้ามา เรียกว่า เป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะ ปัญหาพวกนี้ มันจะคลี่คลายได้ต่อเมื่อเราอ่ะหันกลับมาใส่ใจที่เราจะต้องแก้ไขคือว่า ถ้าเรากินน่ะ ปัญหามันจะถูกคลี่คลายตั้งแต่จุดที่เราตัดสินใจถูกต้องไหมสินค้าดีต้องใช้แล้วเห็นผล สินค้าดีต้องทานเพียงแค่ สามถึงเจ็ด วันแล้วเห็นผล แต่ว่ามันจะเห็นผลดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นเพราะว่าเราอ่ะทานต่อเนื่อง อย่าไปสนใจว่ามันราคา แพงไหมทานได้นานไหมคุณควรจะต้องสนใจว่าทานแล้วเห็นผลไหมหรือเปล่ามากกว่าค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพและความงามสำหรับคนที่เป็นปัญหาโทรมาได้เลยทักมาได้เลยค่ะ